สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับก็เช่นเคยนะครับ 11:30 น.ถึงช่วงเที่ยงครับในทุกๆวันเสาร์นะครับ เราจะกลับมาพบกันนะครับทางสถานีวิทยุจุฬา FM 101.5 MHz ครับกับรายการ envi insider by ดร.โอและของเพื่อนนะครับ โดยวันเสาร์วันนี้ครับนะฮะก็จะเป็นดร.โอครับศาสตราจารย์ดร.พิสุทธิ์ เพียรมนกุลนะครับ ที่รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ และ รายการ envi insider นะครับของพวกเรานะครับที่ดำเนินการนะครับจนถึงปัจจุบันนี่เกือบจะ4ปีแล้วนะฮะ นะเราก็ มุ่งเน้นนะครับแล้วก็มีวัตถุประสงค์สำคัญเลยครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับนั่นก็คือการส่งต่อมุมมองนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและ ยุคปัจจุบันครับไม่พูดคำนี้ไม่ได้นะครับคือคำว่าความยั่งยืนหรือ sustainability นั่นเองนะฮะ ก็ดังนั้นนะฮะขออนุญาต ประชาสัมพันธ์แล้วก็ฝาก ผ่านท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าวันนี้มีโอกาสรับฟังรายการของพวกเรานะครับทางสถานีวิทยุจุฬานะครับรบกวน2เรื่องครับ เรื่องที่1นะครับแนะนำรายการ envi insider by ดร. O นะครับให้กับคนที่ท่านรักนะครับ นะโดยเฉพาะยิ่งครับต้องบอกครับว่าน้องๆคนรุ่นใหม่ลูกหลานนะครับน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษา มุมมองในเรื่องสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและความยั่งยืนเป็นกระแสเป็นเทรนด์นะครับที่น้องๆคนรุ่นใหม่ให้ความสนใจอย่างมากนะครับก็ฝากเรื่องราวพวกนี้นะครับส่งต่อนะครับและฝากอีกเรื่องนึงครับ นั่นก็คือ ฝากทุกท่านนะครับลองช่วย เผยแพร่นะครับแล้วก็แชร์ริ่งมุมมองต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและความยั่งยืนนะครับให้กับเครือข่ายของท่าน หลายท่านอาจจะถามอาจารย์โอดร.โอแล้วถ้าอยากจะแชร์ริ่งเนี่ยแชร์ริ่งอย่างไรได้บ้างนะครับนอกจากเชิญชวนเครือข่ายของท่านนะฮะมาเป็นแฟนประจำรายการ วิธีการแชร์ริ่งครับในเราทำรายการนี้มาเกือบ4ปีเนี่ยนะครับก็มีช่องทางนะครับนะไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Channel นะครับท่านเข้าไปใน YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์ envi insider นะฮะก็จะเห็นหน้าค่าตาดร.โอนะครับน้องต้นน้องเอิร์ธแล้วก็แขกรับเชิญต่างๆนะครับ ในหลากหลายโอกาสที่ดร.โอนะเชิญชวนเขามาร่วมทำรายการนะครับก็ มุมมองตรงต่างๆพวกนี้ครับฝากทุกท่านสามารถแชร์ริ่งเรื่องราวต่างๆได้นะครับรับรองครับน่าจะเป็นประโยชน์นะครับและก็น่าจะช่วยสร้างสังคมไทยนะครับที่ เป็นสังคมที่มีความยั่งยืน มีคุณภาพชีวิตคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ดี ไม่เฉพาะแค่นั้นฮะทุกท่าน ประเด็นทางด้านสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนนะครับเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่ดร.โอคิดว่านะครับและเชื่อมั่นมากๆว่ามันจะเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนประการสำคัญที่จะทำให้ภาคธุรกิจนะครับหรือแม้กระทั่งการพัฒนานะครับการสร้างการเติบโตของประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับเป็นไปได้อย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็เดินหน้าไปสู่ S curve นะครับ second S curve ใหม่นะฮะที่จะต่อยอดนะครับการพัฒนานะประเทศใน มิติใหม่นะครับที่มีการเอาเรื่องของ ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมความยั่งยืนเข้ามาบูรณาการครับเอาละฮะทุกท่านครับ ฟังดร.โอพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยนะฮะหลายท่านก็น่าจะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ย เริ่มน่าจะเดาออกแล้วแหละว่าดร.โออยากจะมาแชร์ริ่งนะครับอยากจะมา แลกเปลี่ยนมุมมองกับทุกท่านนะครับในเรื่องราวอะไรนะ มุมมองที่อยากแชร์ริ่งกับทุกท่านครับขออนุญาตใช้คำว่า innovative นะครับนะมีคำว่านวัตกรรมมีคำว่า engineering แล้วก็มีคำว่า sustainability ครับต้องบอกทุกท่านอย่างนี้ครับว่า หนึ่งสิ่งนะครับที่เป็นเหมือน product ใหม่นะครับที่โดยส่วนตัวดร.โอเขามีโอกาสนะครับเข้ามาทำเรื่องราวพวกนี้ เยอะมากทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในความภูมิใจในการทำงานนะที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ จวบจนปัจจุบันเนี่ยนะครับถึงแม้ปัจจุบันเนี้ยนะฮะออกมา ช่วยราชการนะครับที่กระทรวงพลังงานนะฮะในฐานะที่เป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ย แต่ว่าตัว I คือ innovation หรือ innovative นะครับตัว E engineering แล้วก็ตัว S คือคำว่า sustainability เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ดร.โอขออนุญาตมาเล่าให้ทุกท่านฟังวันนี้ นะครับเพราะว่าเรื่องราวพวกนี้ครับมันจะเป็นการบูรณาการนะครับและเป็นยกตัวอย่างให้ทุกท่านเห็น นะว่าเอ๊ะเราสามารถใช้ มุมมองใหม่ๆพวกนี้นะครับเอา innovation มาผสมกับ business ที่ท่านทำอยู่ในปัจจุบันใส่ engineering เข้าไปและ มอง ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมองความยั่งยืนในภาพใหญ่มากขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วมันช่วยให้เราพัฒนาประเทศนะครับและก้าวไปสู่ประเทศไทยในอีกมุมมองใหม่ได้นะครับเอาละครับทุกท่านครับมุมมองที่ดร.ขออนุญาตมาแชร์ทุกท่านวันนี้นะครับ นั่นก็คือ หลักสูตรครับนะที่มีชื่อย่อก็คือตัว I ตัว E และตัว S นี่แหละครับ หลักสูตรนี้นะครับ มีชื่อเต็มนะครับคือ Innovative Engineering for Sustainability ครับ เป็นหลักสูตรปริญญาโท แผนขอ นะครับหลักสูตรปริญญาโท ของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ที่ต้องบอกว่า มีนวัตกรรมมีสิ่งใหม่ๆนะครับเกิดขึ้น3เรื่อง นะครับที่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับไม่เคยทำมาก่อนนะครับดร.โอใช้ระยะเวลาในการเดินหน้าเรื่องราวพวกนี้นะครับ กว่า3ปีครึ่งนะครับ นะตั้งแต่ ช่วงที่ทำงานเป็นรองคณบดีนะครับทางด้านยุทธศาสตร์นวัตกรรมและความยั่งยืนไล่มาเรื่อยๆครับ3สิ่งที่เป็นเรื่องใหม่นะครับที่เกิดขึ้นและน่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษานะหรือน้องๆคนทำงานหรือแม้กระทั่งท่านผู้ปกครองที่จะส่งต่อเรื่องราวพวกนี้นะครับ เรื่องที่1ครับหลักสูตรปริญญาโทหลักสูตรนี้นะครับเปิดกว้างสำหรับ ทุกสาขาวิชาพูดง่ายๆว่าจบสาขาวิชาอะไรมาก็เรียนปริญญาโทที่วิศวจุฬาได้ นะฮะ อันนี้แปลกใหม่มากนะฮะเพราะว่าเวลาเราพูดถึง วิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวิศวจุฬา นะมาเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องจบสายวิทย์มาเรียนเกือบทั้งนั้นนะฮะแต่ทว่าด้วยความเป็น Innovative Engineering for Sustainability หลักสูตรปริญญาโทใหม่ล่าสุดนี้เนี่ยนะฮะ สาขาวิชาอื่นๆนะครับสามารถมาเรียนที่วิศวจุฬาในเรื่องราวพวกนี้ได้ครับ นะฮะ ดังนั้น น้องๆนะครับที่จบทางด้านนิเทศศาสตร์มานะครับจบทางด้าน สายศิลป์ศิลปกรรมทางด้านนิติศาสตร์นะครับหรือแม้กระทั่งทางด้านรัฐศาสตร์นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับแล้วก็มาศึกษาเพิ่มเติม ในมุมมองว่าเอ๊ะ จาก background ที่เขามีอยู่นะครับนะและถ้าใส่มุมมองทางด้าน engineering เข้าไปนะครับที่แน่นอน engineering มันมาพร้อมกับ innovation และ ทางเราเนี่ยนะครับทางเครือข่ายที่ดร.โอ แล้วก็ทีมงานเรามีความเข้มแข็งนะครับในเรื่องของ sustainability มาก ถ้าเราเอาสิ่งต่างๆพวกนี้นะครับมาประกอบเข้าด้วยกัน ดร.โอยังเชื่อมั่นนะครับว่ามันจะเป็นการสร้าง ขีดความสามารถทางการแข่งขันให้กับประเทศและที่สำคัญครับมันเป็นการที่ทำให้น้องๆนะครับคนที่เข้ามาเรียนเนี่ย นะครับมีมุมมองใหม่ๆนะครับแล้วก็น่าจะเสริมจุดแข็งนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราอาจจะมองว่าเราจบนิเทศศาสตร์มานะครับเราจบรัฐศาสตร์มาแล้วก็ทำงานทางสายที่เราทำนะแต่ถ้าท่านขยับเข้ามาในมุมที่มันเป็นเรื่อง sustainability มากขึ้นมีความที่มันเป็น innovation มากขึ้นรับรู้เรื่องราวพวกนี้ดร.ยังมั่นใจนะครับว่าน่าจะเป็นการ up level นะ up level พอควรเลยทีเดียว นะฮะให้กับ น้องๆนะครับให้กับคนรุ่นใหม่ที่มาเรียนนะครับพอพูดถึงตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้อยากจะโฟกัสนะครับเฉพาะกับน้องๆคนรุ่นใหม่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า สำหรับท่านที่เป็นข้าราชการนะครับการที่ได้วุฒิปริญญาโทนะครับก็น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยในการปรับวิทยาฐานะนะครับปรับตำแหน่งนะครับแล้วก็ วุฒิการศึกษาอะไรต่างๆให้ท่านได้พอควร นอกจากนี้ครับ ภาคเอกชน นะครับก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ใครๆก็พูดเรื่อง sustainable business นะครับว่าธุรกิจยั่งยืนต้องเป็นอย่างไรนะครับ รวมไปถึงประเทศครับเรามี SDG ranking เรามียุทธศาสตร์ชาติเรามีวาระแห่งชาติจำนวนมากนะฮะ ที่ถ้าลองไปศึกษาดูเนี่ยนะครับกว่าครึ่งนะที่มีการประกาศเป็น national agenda หรือเป็นวาระแห่งชาติของประเทศเนี่ยกว่าครึ่งนะฮะมันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะเรื่อง PM 2.5 นะครับ ต่างๆพวกนี้นะฮะดังนั้นน่าจะตอบโจทย์ไม่เฉพาะคนรุ่นใหม่ นะครับที่อยากจะทำงานเรื่องราวพวกนี้แต่จริงๆแล้วตอบโจทย์ภาครัฐและตอบโจทย์ภาคเอกชนเยอะมากๆเลยทีเดียวครับ กับอีกส่วนหนึ่งครับที่เราคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับแฟนประจำรายการและถ้าฟังวันนี้นะครับขออนุญาตส่งต่อนะครับ นั่นก็คือภาคท้องถิ่นครับอบต.อบจ.นะครับองค์การบริหารจัดการส่วนท้องถิ่นต่างๆที่กระจาย ทั่วประเทศครับ เพราะอะไรครับเพราะเรียนตามตรงครับว่าภาคส่วนที่ เป็น หน่วย operating สำคัญหน่วยปฏิบัติการสำคัญและใกล้ชิดกับปัญหานะครับสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและความยั่งยืนเนี่ย นะหน้าด่านประการสำคัญครับนั่นก็คือภาคส่วนท้องถิ่นฮะ และประกอบกับการที่ท่านอยู่ใกล้ชิดปัญหามี empathy ที่ดีนะครับมีงบประมาณ และมี entity นะครับมีองค์ประกอบนะครับมีสำนักงานในการทำงานและมีทรัพยากรบุคคลนะ เราคิดว่าหลักสูตร IES ตัวนี้นะครับนะ Innovative Engineering for Sustainability เนี่ย น่าจะเป็นหลักสูตรนะครับที่ตอบโจทย์นะครับ ท้องถิ่นนะครับของสังคมไทยอย่างมากเลยทีเดียวครับที่จะเดินหน้าเรื่องราวพวกนี้ได้นะครับดังนั้น ในมุมที่1นะครับที่โดเล่าให้ฟังว่าเป็นเรื่องใหม่เนี่ยคือจบสาขาวิชาอะไรมา ก็เรียนวิศวะจุฬาได้เนี่ยโดคิดว่าน่าจะเป็นคำตอบนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะหนึ่งในทางเลือกสำคัญนะครับสำหรับ หลายๆท่านนะครับที่ในวงการราชการเอกชนนะครับน้องๆจบใหม่ที่ทำงานนะครับ New Jobber นะหรือแม้กระทั่งท่านที่ทำงานในภาคส่วนท้องถิ่น นะฮะ ก็สามารถเข้ามาร่วมเรียนรู้ตรงนี้ได้นะครับท่านจบสาขาวิชาอะไรมาก็มาเรียนต่อนะครับปริญญาโทในหลักสูตรนี้ได้นะครับ เรื่องราวเรื่องใหม่เรื่องที่2ครับ อย่างนี้ฝากไว้นะครับนั่นก็คือ รูปแบบการเรียนครับ ดร.เกริ่นมาแล้วนะครับว่าทุกภาคส่วนมาเรียนได้นะครับหลายท่านที่บอกเอ้ยเราทำงานอยู่เราอยู่ตามต่างจังหวัดนะครับ ท้องถิ่นเนี่ย เราจะมาเรียนได้อย่างไร นะเราจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เข้ามาสู่ องค์ความรู้เรื่องราวพวกนี้ได้อย่างไร ต้องบอกทุกท่านครับว่ารูปแบบการเรียนนะครับมันจะ more flexible มันจะยืดหยุ่นมากๆครับนะเพราะว่า ท่านสามารถมาเรียนในช่วงวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วนอกเวลาราชการ นะครับ รูปแบบการเรียนจะเป็นในลักษณะที่เป็นการเรียนแบบไฮบริดนะครับ process ด้วย นะนั่นก็คือ ท่านสามารถเรียนแบบออนไลน์นะครับเกินครึ่ง นะครับ เรา everywhere can learn นะฮะ เราก็เรียนได้จากทุกที่นะครับ everyone can learn from anywhere นะก็ดร.คิดว่าด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยนะครับน่าจะตอบโจทย์เรื่องราวพวกนี้ดังนั้นมิติที่2นะครับรูปแบบมันจะ flexible มากขึ้น แล้วก็ท่านคงไม่ต้องกังวลเรื่องราวพวกนี้นะครับดร.ก็ทีมงานใช้เวลาต่างๆนะในการเคลียร์ว่าจบทุกสาขานะมาเรียนวิศวะจุฬาได้เรียนในแบบไฮบริดก็เรียนได้ นะครับและเรื่องใหม่เรื่องที่3ครับ ที่ขออนุญาตฝากทุกท่านไว้นะครับนะ นั่นก็คือ เราคงมีการทำนะครับในลักษณะที่เป็นสารนิพนธ์ครับคือเป็น individual study ที่ไม่ได้เน้นการทำวิทยานิพนธ์หรือการทำ thesis ต้องบอกทุกท่านอย่างนี้ครับว่าการที่เรา มองนะครับว่าอยากจะให้มันมีความเป็น IS นะครับหรือ individual study มากขึ้นเนี่ยสารนิพนธ์มากขึ้นเนี่ย เพราะ นะฮะด้วยมุมมองย่อยๆ2เรื่อง มุมมองย่อยเรื่องที่1ครับนั่นก็คือเราอยากให้โจทย์นะครับหรือ topic นะครับที่ผู้เรียนเนี่ยนะครับจะสามารถหยิบโยงขึ้นมาเนี่ยหยิบยกขึ้นมาเนี่ยนะให้มันเป็น เนื้อหานะครับที่ศึกษาและลงลึกในเชิงสารนิพนธ์เนี่ยมันเป็นโจทย์ที่ตอบโจทย์ นะครับผู้เรียนอย่างแท้จริง นะ เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ครับบางครั้งบางคราวเวลาเราพูดถึง thesis หรือการทำวิทยานิพนธ์นะฮะมันจะมีการ ศึกษาในเชิงลึกนะครับมันมีการทำconference paper ทำ publication ซึ่ง อาจจะต้องการmore academic นะครับหรือมีความลึกนะฮะไปทางด้านของ research and development นะคือการทำวิจัยและพัฒนามากขึ้นนะแต่ว่าถ้าเรามองนะครับอีกมุมหนึ่งนะครับมาเป็นด้านทางด้าน สารานิพนธ์เพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกทุกท่านครับว่า ผู้เรียนเนี่ยนะครับสามารถหยิบโจทย์นะครับจาก สิ่งที่ตัวเองใกล้เคียงยกตัวอย่างเร็วๆนะ ภาคท้องถิ่นนะครับที่กำลังมีโครงการนะฮะที่ทำเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่อง ยกตัวอย่างเร็วๆนะครับเรื่องของขยะมูลฝอยในชุมชน เรื่องการลดประเด็นในเรื่อง PM 2.5 ในชุมชนนะฮะหรือแม้กระทั่งการที่อยากจะเดินหน้าชุมชนให้มันมีความเป็น lower carbon society เนี่ย เรื่องราวพวกนี้ครับ จะตอบโจทย์ท่านมากๆเลยทีเดียวเพราะอะไรรู้ไหมครับ ท่านสามารถหยิบสิ่งที่ท่านกำลังสนใจและมีงบประมาณและกำลังทำอยู่เนี่ย นะครับหยิบเรื่องราวพวกนี้ครับเข้ามาศึกษา มาต่อยอดนะครับในลักษณะนี้เป็นสารนิพนธ์นอกจากนี้อีกเรื่องนึงที่มันเป็นการสำคัญมากๆครับคือท่านสามารถหยิบเรื่องราวพวกนี้นะครับมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้มา consult อาจารย์ที่ปรึกษา นะครับมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้หาคำตอบหามุมมองต่างๆผ่านเครือข่าย นะครับคนที่มาเรียนอยู่ในหลักสูตร IES กลุ่มพวกนี้ครับ ร่วมด้วยช่วยกันเพราะเราคิดว่าการที่พวกเราเข้ามาอยู่ใน community นะครับหรือชุมชนนะครับที่ มีความคิดนะครับแล้วก็มีความอิน นะครับแล้วก็ ร่วมเรียนรู้ในเรื่องราวเรื่องเดียวกันเนี่ยเราคิดว่ามันจะทำให้ โจทย์ที่ท่านกำลังทำอยู่ไม่ว่าท่านจะอยู่ภาคท้องถิ่นนะครับ ภาคเอกชนท่านเนี่ยกำลังมีโครงการCSR นะครับโครงการ ใหม่ๆนะครับของบริษัทที่กำลังดำเนินการอยู่ เราคิดว่าเครือข่ายนะครับ ที่ล้อมรอบท่านเนี่ยนะครับที่เป็น stakeholder ที่ล้อมรอบท่านเนี่ยน่าจะช่วยทำให้สารนิพนธ์ของท่านเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงนะครับท่านก็น่าจะได้สารนิพนธ์ที่เป็นเรื่องราวดีๆแล้วก็เป็น very complete นะครับ paper complete research work นะครับ สำหรับนำเสนอให้กับหน่วยงานของท่านได้ด้วย นะครับดังนั้นถ้ามองเรื่องราวต่างๆพวกนี้ฮะ เลยเป็น3ประเด็น นะครับที่โด พยายามที่จะผลักดันนะครับกับทีมงานนะฮะมากๆครับในช่วง3ปีครึ่งที่ผ่านมาที่ทำให้คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย นะครับสามารถเปิดหลักสูตรนี้ได้นะครับนะหลักสูตร IES เนี่ยนะฮะ Innovative Engineering for Sustainability ก็มีชื่อภาษาไทยนะครับนะชื่อภาษาไทยก็ดูเท่ๆหน่อยนะฮะเขาชื่อว่านวัตวิศวกรรมเพื่อความยั่งยืน นะนวัตก็ innovative นะฮะวิศวกรรม engineering นะครับเพื่อความยั่งยืนก็ for sustainability นั่นเองนะฮะ พูดมาถึงตรงนี้ครับ แล้วตัวคิดว่าน่าจะเริ่มมีท่านผู้ฟังนะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะเริ่ม อยากรู้นะในรายละเอียดเพิ่มขึ้นอาจารย์โอนะครับ ถ้าอยากเรียนนะครับไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นได้จากไหนได้บ้างนะครับ ก็ขออนุญาตอย่างนี้นะครับนะว่าลองเข้าไปเยี่ยมชม website นะครับที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะครับ ก็เข้าไปในนั้นนะฮะจะมีข้อมูลนะครับรวมไปถึง ภาพรวม structure ของหลักสูตรตัวนี้ นะครับหลักสูตร IES ตัวนี้นะครับต้องให้ข้อมูลอย่างนี้ครับว่าเรากำลังจะช่วงนี้เราอยู่ในช่วงเปิดรับสมัครอยู่นะ ก็น่าจะเปิดเรียนนะครับในช่วงเดือนสิงหาคม 2565 นี้เอง ดังนั้นปัจจุบันนี้นะฮะเราอยู่ช่วงประมาณปลายเดือน5นะครับอีกแป๊บเดียวเองครับเดือน8เนี่ยนะครับหลักสูตรนี้ก็จะเปิดทำการเรียนการสอนแล้ว นะก็ขออนุญาตให้ข้อมูลนะครับว่า ท่านที่ฟังอยู่นะคุณพ่อคุณแม่ที่ฟังรายการอยู่ นะครับแล้วมองว่า เรื่องสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติเรื่องความยั่งยืนเนี่ย มันน่าจะเป็นโอกาสนะครับ ให้กับลูกๆหลานๆนะครับให้กับคนในเครือข่ายของท่าน นะก็เรียนเชิญนะครับนะเข้าไปเยี่ยมชม website นะครับหรือแม้กระทั่งโทรศัพท์สอบถามได้นะครับที่เบอร์ 022187813 นะครับ ข้อมูลต่างๆพวกนี้นะครับดร.คิดว่าก็ถือโอกาสนี้เอามาส่งต่อนะครับผ่านรายการ envi insider นะครับเพราะคิดว่าก็ โดยส่วนตัวใช้เวลาในการสร้างสิ่งต่างๆพวกนี้มาในระยะเวลากว่า3ปีครึ่ง จริงๆแล้วถ้ามองจริงๆเนี่ยมันเป็นช่วงเวลากับช่วงเวลาเดียวกันเลยนะฮะที่ดร.เริ่มทำรายการ envi insider ครับและต้องบอกทุกท่านครับว่า หนึ่งสิ่งที่ เป็นแรงขับดันประการสำคัญที่ทำไมดร.ต้องลุกขึ้นมาและทำ3สิ่งใหม่ๆเรื่องนี้ นะครับที่เล่าให้ฟังผ่านหลักสูตร IES เพราะว่าเวลาดร.ออกไปทำงานและแลกเปลี่ยนกับคนในองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนหรือภาคท้องถิ่น เขามักจะถามดร.โอว่าอาจารย์โอ จบรัฐศาสตร์มาหนูทำงานทางด้าน CSR ขององค์กร ผมทำงานที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย แต่ว่าไม่ได้จบสายวิทย์ไม่ได้เก่งทางด้านวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยแต่อยากเข้ามาศึกษาอยากเข้ามาร่วมในเครือข่ายตรงนี้แล้วเขามองว่า engineering หรือ innovation เนี่ยนะครับที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มีเนี่ย นะอาจจะผ่านคณาจารย์ ผ่านงานวิจัยที่เรามีหรือแม้กระทั่งสิ่งสำคัญผ่านอะไรรู้ไหมครับผ่านเครือข่าย alumni นะครับที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีเนี่ย จริงๆแล้วมันตอบโจทย์ พวกเขาเหล่านั้นเยอะมากๆมันเลยเป็นที่มาครับทุกท่านนะที่ดร.โอเนี่ย ตั้งอกตั้งใจมากๆเลยครับที่จะลุกขึ้นมานะฮะทำสิ่งนี้ เพราะรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาทำสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นการปิดกั้นนะครับและเรารู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราทำสิ่งนี้ประสบความสำเร็จเนี่ย เรากำลังสามารถเปิดโอกาสทางการศึกษา นะครับเปิดโอกาสในการ up skill re skill นะครับให้กับคนไทยอีกจำนวนมากเลยทีเดียว นะครับได้เข้ามาศึกษาต่อยอด นะครับว่าจะเอา innovation เอา engineering เนี่ย นะครับไปเสริมนะครับ skill ที่เขาต้องการมีได้อย่างไร และเอาเรื่องราวพวกนี้ ไปร่วมกันสร้างความยั่งยืนนะครับให้กับสังคมให้กับประเทศชาติได้อย่างไรเพราะเรียนตามตรงครับว่า โอกาสนะครับเวลาเรามองว่าเราสร้างความยั่งยืนในประเทศชาติแต่ในเวลาเดียวกันมันมี huge นะครับ opportunity นะครับ มีโอกาสครั้งใหญ่นะครับที่มาอยู่ในปัจจุบันแล้วรอเราอยู่เพราะอะไรครับเพราะปัจจุบันเนี่ยนะครับเวลาเราพูดถึงคำว่า carbon neutrality ความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับหรือแม้กระทั่งเวลาเราพูดเรื่องว่าเราจะเดินหน้าไปสู่ความเป็น net zero นะ องค์กรขนาดใหญ่ๆนะครับทุกองค์กรลุกขึ้นมาแล้วพูด คำเดียวกันคือคำว่า ESG Environment Social Governance นะครับที่ต้องมีนะครับที่จะทำให้องค์กรเขาเนี่ยนะครับมีความเป็น sustainable organization เป็นองค์กรเป็นธุรกิจการขับเคลื่อนที่มีความยั่งยืน ต้องบอกงี้ครับว่าปัจจุบันเนี้ยนะครับมันมี กองทุนนะครับ มันมีการสนับสนุนนะครับทั้งในเชิงของ in kind ในเชิงของ in cash นะครับหรือแม้กระทั่งการสนับสนุนในเชิงของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย นะครับจาก ทั่วโลกนะครับที่เปิดกว้างรอพวกเราอยู่ นะแต่ว่า มันอยู่ที่ว่าพวกเราเนี่ยนะครับคือรู้เท่าทัน นะครับเรารู้เท่าทันโอกาสพวกนี้ไหม รวมไปถึงเมื่อรู้แล้วแล้วเราพร้อมเรามีความรู้เรามีเครือข่ายนะครับเรามีสิ่งเด่นๆอะไรในใจที่มันเชื่อมโยงเรื่องราวพวกนี้อยู่อย่างเป็นรูปธรรมหรือเปล่า นะครับ ก็ด้วยความคาดหวังครับทุกท่านนะว่าหลักสูตร IES นะครับ Innovative Engineering for Sustainability ชื่อไทยก็คือนวัตวิศวกรรมเพื่อความยั่งยืน น่าจะเป็นหนึ่งใน กลไกสำคัญนะครับในฝั่ง Academic Side แล้วกัน นะที่จะช่วยตอบโจทย์เรื่องราวพวกนี้นะครับให้กับประเทศของเราได้ นะครับก็ สุดท้ายแล้วครับเหลือเวลาประมาณสักนาที2นาทีนะครับ ก็ขออนุญาต ฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะช่วยกันส่งต่อเรื่องราวต่างๆพรุ่งนี้นะครับให้กับ คนที่ท่านรักนะครับนะให้กับเครือข่ายของท่าน นะแล้วก็ หวังว่านะครับคงมีโอกาสได้มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันซึ่งแน่นอนครับดร.โอก็ในฐานะที่กับทีมงานนะครับในฐานะที่ดำเนินการเรื่องราวพวกนี้มานะครับระยะเวลากว่า3ปีครึ่งเนี่ย ก็ คงได้มีโอกาสมาพบปะนะครับกับ ทุกท่านนะครับท่านผู้เรียนทุกท่านนะเครือข่ายทุกท่าน นะผ่านหลักสูตร IES ตัวนี้นะครับอย่างแน่นอนนะฮะ เอาละครับทุกท่านครับสำหรับวันเสาร์นะครับวันนี้ครับ ดร.โอนะครับศาสตราจารย์ดร.พิสุทธิ์ เพียรมนกุลนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็เช่นเคยครับติดตามพวกเรานะครับ แนะนำรายการพวกเรานะครับ envi insider ให้คนที่ท่านรักแล้วก็ติดตามพวกเราถ้าท่านไปดูใน YouTube Channel นะครับและเห็นบางรายการบาง topic ที่มีการพูดคุยกันและน่าสนใจก็เรียนเชิญนะครับนะทั้งกด subscribe นะครับกดกระดิ่งหรือแม้กระทั่งแชร์เรื่องราวต่างๆพวกนี้ให้กับคนที่ท่านรักนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการที่เราส่งต่อเรื่องราวดีๆเรื่องราวเรื่องความยั่งยืนครับนอกจากจะทำให้สังคมของเรามีคุณภาพสังคมที่ดีขึ้นทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นผลสุดท้ายครับผมคิดว่าเรากำลังจะ สร้าง มิติใหม่นะครับประเทศไทยที่ ตอบโจทย์นะครับหรือประเทศไทยที่ for the next chapter อย่างแท้จริงครับสำหรับวันเสาร์วันนี้ดร.โอขอลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าวันนี้สวัสดีครับ